Lucy, I have been disproven. Give me what I lack. I used to keep that target moving so quick that I lost track.
วันนี้ก็จะมาทำการถอนต้น กล้านะคะ ที่มันไม่สมบูรณ์ออก ให้เหลือสักหนึ่งต้น
Lucy, don't know what I'm doing, at least not out loud. Relied on emptiness to fuel me. Hope
ตอนนี้ก็ใส่ดินให้เต็มแก้วแล้วนะคะ แล้วก็ พามาตากแดด รดน้ำให้ชุ่ม ตอนนี้เหลืออย่างละต้นแล้วค่ะ รอไป 20 วัน ต้นอ่อนนะคะที่ถอนมาแล้วเมื่อกี้ ล้างแล้วนะคะ น่าจะกินได้นะคะ เห็นเขาก็มีขายในซูเปอร์เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปทำซุป คิดว่าไม่เป็นไรนะคะ ตื่นแล้วนะคะ เร็วเร็วลงมาเร็ว แมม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  แมมแมม แมมแมมไปลูกไป เอาจะกินเอาจะกิน ตื่นแล้วเลยคะตื่นแล้วเหรอคะลูก
So just one or three morons who's counting can't bear to pass the time.
เดี๋ยวก็จะเอาของเล่นไป ส่งนะคะ อันนี้ให้เขาฟรีไว้นัดเขา ของเล่นเสื้อผ้าเด็กอ่อน ไม่ใช่ของเล่นสิ เป็น เก้าอี้นั่งอาบน้ำ แล้วก็เสื้อผ้าเด็กอ่อนในกล่องนี้ แล้วก็เป็นเก้าอี้ตอนสมัยไดจิ ก็เอาลงให้ฟรีเขาไว้นะคะ เดี๋ยวนัดเขาที่ซุปเปอร์ใกล้บ้าน เดี๋ยวเอาไปให้เขากันค่ะ แล้วก็ขายอันนี้ได้อีก 1,500 เยนนะคะ เครื่องอะไรเครื่อง คั้นนม เมื่อกี้นะคะก็ไปส่งของเล่นเครื่องใช้เด็กมานะคะ ให้เขาฟรีนะคะ เขาก็ตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับเราด้วยการ ให้หอยนะคะ หอยที่เขาบอกว่าเขาไปเก็บที่ชายทะเลมานะคะ แล้วเขาก็ล้างแช่น้ำเกลือให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาแช่ฟรีซมานะคะ แล้วเขาก็แนะนำวิธีการที่เราจะนำไปทำต้มกินให้นะคะ ว่าเขาใส่เกลือมาแล้ว ให้ลองทำแล้วชิมก่อน ถ้าเกิดว่าไม่เค็มแล้วค่อยใส่เกลือเข้าไปใหม่ นี่ก็คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ เขาให้มา แล้วก็ขายเครื่องที่ ดูดนมแม่นะคะ เขาเรียกอะไรอะ เครื่องคั้นนม ไป 1,500 เยนนะคะ ก็ประมาณ 450 บาท แต่ว่าเขาให้มา 2,000 เยนนะคะ ก็ ประมาณ 600 บาท เขาบอกว่าเราให้ของเครื่องใช้เด็กเขาเยอะ เขาซื้ออันนี้ 1,500 เยน เขาก็เลยให้อีก 500 เยน เป็นน้ำใจที่เราให้ของเขาเยอะนะคะ ก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับเด็กๆค่ะ ก็ของที่ไม่ได้ใช้ก็ถ้ามันมีราคาเราก็ไปขายแบบราคาถูกๆ ที่ไม่ได้ใช้เราก็ให้เขาฟรีนะคะ ส่วนรถที่เอามาจากอำเภอนะคะ เข็มละ 1,000 เยนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไป พาเด็กๆไปฉีดไข้หวัดใหญ่กันนะคะ ได้ส่วนลดคนละ 1,000 เยนจาก 1 เข็มนะคะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปกันค่ะ วันนี้ก็พา เด็กๆมาฉีดวัคซีนนะคะ เมื่อกี้นะคะไปซื้อกับข้าวมาเจอ นี่ทงคัตสึ 50% เหลือชิ้นละ 149 เยน วันนี้เราก็เลยจะทำมื้อเย็นเป็นทงคัตสึนะคะ เพราะว่า เราก็กลับมาเย็นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แค่อุ่นในกระทะเฉยๆ ชิ้นใหญ่มาก นี่ที่เก็บมา แยกต้นอ่อนมาเมื่อเช้านะคะ ก็อาจจะเอาทำซุป
They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show. It takes all your will when you try to wear a smile. Take care through all the trials. Just stay with me a while.
อันนี้ของมาม่า
It takes more than words to know. It takes more than bills to show.
เอาแล้วเหรอลูก น้องหยอดเสร็จแล้ว
And it takes more than words to love. All these little things are enough.